สวัสดีครับ ผมเด็กชายพรหมพิริยะ จันทร์อินทร์ วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องดินสอวิเศษ แล้วก็ผมมากับผู้ช่วยด้วยนะครับ นั่นก็คือแม่นั่นเอง
สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนทุกคนที่น่ารักนะคะ อ้าวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่าเริ่มไปแนะนำอุปกรณ์กันเลยครับ
อย่างแรกมีน้ำครับ อย่างที่สองจาน อย่างอย่างที่สามยาง อย่างที่สี่ถุงพลาสติก แล้วก็สุดท้ายดินสอนั่นเองครับ
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมกันแล้วครับ ถ้านั้นเราไปชมกันเลย
อ่าเริ่มจาก
ใส่น้ำก่อน
อ่าแม่ช่วยครับ
ใส่น้ำ
พอเมื่อแต่เกินที่ไหนที่ยันจะตกเลยนะ
พอหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่า แล้วก็
ก็มัดยา
ครับ พับถุงนะครับ
ก็
แม่ แม่
ก็รถต่อไอ้ตุ้งบัว
อ่าเดี๋ยววางจานนะครับ
เร็วๆค่ะเร็วๆ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันส่งไม่ได้
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ
เอาดินสอแทงไปครับ
อ่าเอาเลยครับ
เร็วๆเลยครับ
ไม่เจอเชือกมันแตก
ไอ้นั้นบังอยู่นั้น
ดันลงไปเลยอ่าตกลงดินสอของผมเป็นยังไงครับ วิเศษไหมอ่าแท่งที่สองิเลยครับ
ดูส
แม่ แยกน้ำบังอยู่ค่ะ
แท่งที่สาม
อ่าแท่งที่สาม อ่ายังไงครับให้เพื่อนๆดูได้ไหม
ได้ครับ
อ่า
ไม่มีน้ำ
สรุปว่า
ไม่มีน้ำรั่วออกมาเลยครับ
ตกลงดินสอของผมเป็นยังไงครับ
วิเศษจริงด้วยครับ
อ่า
หรืออยากจะจัดให้ให้น้ำแตกไหมครับ
สรุปว่า
ดินสอของผม
วิเศษจริงแล้วก็
ไม่มีน้ำไหลออกมาเลย
อ่า ใช่ครับ
ขอบคุณมากมากๆนะครับที่ติดตาม
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย